สวัสดีค่ะ เมื่อตอนประมาณ6 โมงค่ะ ฝนตกลมแฮง แต่ตอนนี้หมดหายไปแล้วค่ะ ไม่มีฝนแล้วปลอดฝนแล้ว
ป้าไผ่ สัญญาณเน็ตนะครับผม
จ้าจับ
ถ่ายรูป
มาจากบ้านใดเนี่ย
ไทยงามๆนะไทยกันจอย
ได้จะขวบแล้วแม่ปี
ได้ไปอยุจ้ะ
72 72ก็จะได้27เนาะ
จอยจอยจอย
มาน้ำไผ่หลัก นี่ไง โอ้
คุณ รักคนที่เขารัก คุณต้องการอะไรครับผม จะตอบผิดตอบถูก ได้ติดตามหรือไม่ติดตามมันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ว่าท่านขายดอก
โชคดีวันนี้เบอร์ S ตัวสุดท้าย
เอา คือพูดข้อดีแท้
คุณชอบ
คุณแม่ผิดทาง
ประเด็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้ผมพูดตรงเลยนะผมสังเกตมาหลายคนแล้วนะครับ เพราะว่าคนติดตามผู้ติดตามเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับผม คำถามที่ไม่ควรสมควรจะถามก็ไม่ต้องเน้นนะครับผม
สวัสดี
หน่อยเราน้ำแน่
สวัสดีจ้าน้องหนุ่ยจ้าสวัสดีน้องสาวสุดที่รักจ้า
มีแต่ใหญ่ไปเลย ใส่เล็กๆแบบเขาเนี่ย
ซีนี่
ใส่เนาะชิตาใส่กี่ X
อันนี้สอง
XL
ซื้อเสือทุกคนเลย FC อ่ะ
XL ผมใช้ XL
จะไปนอนใส่
บ้านแม่
ไม่ไป
ไป บ่ไป คนนั้นสั่ง ปิดไปแล้ว ต้องไป
เบิ้งโกล่ะ แกเต่านั่นมานี่แฟนคลับของแท้ มักคักหลายเบิ้งสุมือสุมือลูกเลย
หลายไม่ฮักหลาย
เอาที่เอา
ครบอยากเห็นหลายๆอยากเห็นหลายจ้า
อ๋อมันกำลังจะขายบัตร
ขายบัตรแม่มีบัตรแล้วเพีย
เขาให้ออกไปก่อนแม่ไปแต้มก่อน
ไปพูดเดี๋ยวสิบอกคุณครูมาแต้มทีละย่าง
แม่น
จ้าย่างบ่ฮอด
ย่างบ่ฮอด
แม่มีแต่รุ่นสวนะ
จ้ามีแต่สวมาย่างออกไปบ่ได้
ของแท้เลย
ค่ะแม่
เบิ่งซุมื้อเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งจ้าผู้แต้มแม่ก็สิเดี๋ยวแต้มเอาเด้อ
ใช่ครับมันถามแล้วมันไม่เกิดประโยชน์
แฟนจ้า
เพราะว่า FC ใหม่
มาด้วยกัน
มาเดือนก็มีเยอะนะครับ
แม่มาปูสาดล้อ
เราก็ต้องเข้าใจ
ไปไหนป้า
FC น้องตอนนี้มีเริ่มมาก
หมอลำสาวน้อย
แล้วก็ไม่ได้มีแต่ทางภาคอีสานนะครับตอนนี้ FC น้องทางภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือนะครับผมนู่นนะครับผม
วันจันทร์วันจันทร์
ทาง FC ทางสปปลาวก็ FC น้องเยอะ
วันจันทร์
เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผม
บิวจิตด้วยสิ
ใช่ครับผม FC ลาวเราอยู่ทุกพื้นที่
เอาเบิ่งเพื่อให้ได้
ทั่วประเทศทั่วโลกครับผม
แล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่หมอน
ยัง
อ้าวข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวยคุณแม่เสื้อเสื้อเสื้อค่ะเสื้อค่ะข้าวสวยคุณมาไก่แท้คุณมาไก่แท้วันนี้คุณมาไก่แท้
ตอนนี้สาดเต็มแล้วค่ะ คาดว่ามื้อนี้อายะแน่นอนค่ะ
ข้าวสวยสร้างบ่หยันเสียงดังสร้างมาน้ำใดตาบ่อยโอ้เย็นก็มา
เปิดได้เห็นเลยครับ
หัวก็เห็นมานี่
วันนี้เปิดขายตัวแล้วค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งมาขายตัวเองค่ะ
ครับผม ตกลงมาก็เย็นลงหน่อย เพราะว่ามันตอนบ่ายมันร้อนแบบร้อนจัดๆเลยครับผม ผมเลยนั่งคุยกับทีมงานนั่งคุยผมบอกเลยว่าเย็นนี้ไม่รอดแน่แต่ว่ามันจะตกนานหรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วก็ไม่รอดจริงๆแต่ตกแบบนี้โอเคเลยครับต่อให้มันเย็นให้มันชุ่มชื่นพอ ใช่ครับผม
อาคารได้เด้อค่ะเด้อมีกองอยู่ข้างๆสมทบทุนสั่งอาคารได้พร้อม ค่ะ เขาไหลได้ทั้งเขาสั่งอาคารอนุบาลนะคะ
ตอนนี้ก็ทาง พ่อแม่ก็มากันเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเปิดประตูนะครับผม เปิดประตูเข้าไปในงานนะครับ แต่ว่าเสื่อนะครับ โอ้เต็มแล้วครับผมเสื่อเต็ม โซนพื้นที่หน้าเวทีเต็มหมดแล้วนะครับ บัตรแข็งนะครับผมบัตรแข็ง
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับบัตรแข็งขายได้ไปกี่ใบแล้วครับ ประมาณ 3,000 ใบนะครับบัตรแข็งหน้าเวทีขาย100 บาทบัตรหน้างาน120นะครับผมก็บัตรแข็งเราขายไปประมาณ 3,000 เป็น บัตรการกุศลสมทบทุนซ่อมแซมอาคารอนุบาลนะครับผมที่โรงเรียนไตรมิตรนะครับผมตำบลสาพัง อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับก็เรียนเชิญนะครับ
ไปมาจะโดนเร็ว FC คุณแม่ FC
หิวข้าวแล้วค่ะ
ใช่ล่ะ
<laughs> เอาครูอีก
คุณครูครับคุณครูหญิงครับผม ครับผมคุณแม่มาบังสูแล้วครับผมเรียกคุณครูหญิงครับผม
ครูแม่
ครูแม่ น้องหญิงแซวตัวเองเลยนะแม่บอกนึกว่าคุณครูนี่คุณครูแม่ครับ คุณแม่ตัวจริงครับ เชิญครับเชิญครับใครยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับเชิญนะครับน้องหญิงขายบัตรเองนะครับที่ห้องตั๋วนะครับ เชิญเลยนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับ น้องหญิงมาขายบัตรเองเลยนะครับผม
บัตรได้ไปเนี่ย ได้ไปแม่ ซื้อเร็ว
<laughs> ซื้อแล้วซะเราจำได้อยู่
มาแล้วครับ แล้วที่ผมท่านไปไหนครับพ่อครับอ๋อกำลังเดินหาอะไรรับประทานนะครับ นี่นะครับผมคุณพ่อเจ็ดประจันบานนะครับ ที่ติดตามเรามานะครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้ว ก็จะตามถึงไปถึงทัวร์กทมเลยใช่ไหมครับ ครับผม 4 คิวนะครับ
อันสอบถามด้วยค่ะอันไหนที่เสียมาวัดตรงนี้มาวัดตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ฝรั่งบอก
นี่คือราคา อันนี้ก็คือราคา ให้ไม่ใส่ส่งให้เด้อ
ม่วนแท้ค่ะมื้อนี้ มีหลายค่ะ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ค่ะ